ไทย
ก็คือยังเหลืออีก สอง เชือกที่ ที่เราไม่ได้รับกลับมานะคะเพราะว่าที่ที่รับกลับ
ยังไม่ได้พากลับมา อืม
อ่า ที่รับพลายศักดิ์สุรินทร์กลับมาเนี่ย เนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บไงนะคะ
ค่ะ ใช
เราก็เลยรับกลับมาแล้วก็รักษาที่
่
ที่ประเทศไทยเนาะที่ลำปางเนาะนะคะ
ที่บ้านเราประเทศไทย ใช
แต่อี่ก สอง เชือกเนี่ย เราไม่รู้ว่าอาการเขาเป็นยังไง หรือเขาได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า
อืม
หรือเขาอยู่ดีมีสุข อันนี้เราก็ไม่ทราบเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือศรีลังกาก็น่าจะ น่าจะกลัวว่าเราจะเอาอีก สอง เชือกกลับกลับหรือเปล่า
ด้วยความด้วยความผูกพัน ใช้คำนี้ดีกว่านะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าอย่างพลายประตูผาเนี่ยเดินทางไปก่อน
ค่ะ
แล้วเขาก็มีอายุเยอะแล้วนะ สี่สิบ
อืม
สี่สิบ กว่าแล้วนะคะ ก็เกือบจะ
อ๋อค่ะอ้อ
ห้าสิบ แล้ว ส่วนพลายศรีณรงค์เนี่ย เอาเป็นว่าในส่วนของน้องพลายศรีณรงค์นะคะ ที่ก่อนหน้านี้มี
ค่ะ
มีข่าวออกมา มีข้อมูลอัปเดตออกมา คือน้องเนี่ย ก็คืออยู่ดีกินดีอยู่นะคะ มีการควานเขาให้ความดูแลเอาใจใส่ที่ดีแต่ว่าในส่วนของพลายประตูผาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มีภาพออกมาว่าน้องเนี่ยขาด้านหลังก็มีบาดแผลทีนี้เนี่ย
อืม
ประเด็นนี้แหละค่ะ เลยทำให้ทางฝ่ายของศรีลังกาเองเขาอาจจะคิดว่าเราจะเอากลับมาหมดเลยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อื มค่ะ
เรื่องนี้นะคะ มีการรายงานผ่านทาง Facebook World Forum ข่าวสารต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ระบุเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นะคะ สำนักข่าวท้องถิ่นของศรีลังกา
ค่ะ
เปิดเผยนะคะว่านายเนรัญชราไวยเยรัตเนนะคะ
ค่ะ
นักการเมือง ใช่ว่าเป็นผู้นำฝ่ายค้านของศรีลังกาแล้วกันนะคะ
อืม
เขาก็มีการให้ข้อมูลผ่านสื่อนะคะของศรีลังกา
ค่ะ
ระบุว่าช้างไทย เอ่อ ที่ได้รับมอบเป็นของขวัญให้แก่วัด วัดพระเขี้ยวแก้ว
อืม
นะคะ จากพระมหากษัตริย์ไทยเมื่อ
ค่ะ
สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้มีสุขภาพที่แข็งแรงดี
ค่ะ
แล้วก็บอกว่า เอ็น จี โอ องค์กรเกี่ยวกับสัตว์บางรายในศรีลังกากำลังส่งข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไปยังรัฐบาลไทย เกี่ยวกับช้าง หากมีการพยายามนำช้างที่ได้รับพระราชทาน กลับมายังประเทศไทย เขาก็จะฟ้อง
ก็หมายถึงเหลืออีก
ร้อง
สอง เชือกนั่นแหละ
ใช่ เรียกร้องค่าชดเชยสำหรับค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ
ในการบำรุงดูแลรักษาช้างตั้งแต่อดีตที่ได้รับจนถึงปัจจุบันนะคะ
อื ม อืม
แล้วก็ยังบอกอีกว่าช้างได้รับการดูแลอย่างดีจากรุ่นพี่ที่จืบทางด้านสัตวแพทยศาสตร์
อ ม ค่ะ
ตั้งแต่รับช้างมาเมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้ว ก่อนจะใช้เงินจำนวนมหาศาลในการดูแล นอกจากนี้ยังชี้ให้เห็นว่าการขอของขวัญที่มอบให้คืน ถือว่าผิดจรรยาบรรณ อืม เขาพูดแบบนี้นะ เปรียบเสมือนการถวายของแก่พระพุทธเจ้าที่คุณค่าทางวัฒนธรรมที่อาจจะละเลยไม่ได้
อืม
เอ็นจี
อืม
โอ องค์กรเกี่ยวกับสัตว์ที่พึ่งพาเงินจากต่างประเทศ
ค่ะ
กำลังทำงานเพื่อส่งช้างสองเชือกกลับประเทศไทย
ค่ะ
ตามคำกล่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิ่งแวดล้อมของไทย
ค่ะ
กล่าวเมื่อเร็วๆนี้ว่าหากคนไทยเรียกร้อง พวกเขาพร้อมที่จะนำช้างที่เหลืออีกสองเชือกกลับไทย
อืม
อันนี้คือที่นายนิรันชราบอกนะคะแล้วเขายังพูดอีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ข้าพเจ้าทูลขอต่อพระเจ้าภูมิพลมหาราชาแห่งประเทศไทย
อืมก็
ขอให้ถวายลูกช้างแก่วัดลานดา ก็คือวัดพระเขี้ยวแก้วนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ขอได้แล้วก็ได้รับมอบลูกช้างเนี่ยในปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า
ค่ะ
ลูกช้างตัวนี้ถูกนำมาโดยเครื่องบินรบเครื่องบินขนของของสหรัฐอเมริกา
อืม
และได้รับอนุมัติพิเศษจาก
ค่ะ
เจ อาร์ เจวาดีน ผู้นำศรีลังกาในสมัยนั้น
ค่ะ
ช้างตัวแรกก็คือพลายศักดิ์สุรินทร์ถูกส่งกลับประเทศไทยแล้ว องค์กรเกี่ยวกับสัตว์พยายามจะเอาลูกช้างอีกสองตัวกลับประเทศไทย สรุปคือเขาอะพยายามจะบอกว่า
ถ้าเอากลับมา
ถ้าหากว่าไทยเนี่ย
จะฟ้องนะ
พยายามจะเอากลับมาแล้วก็บอกไปว่าทาง
อืม
เอ็น จี โอ ทางเขาเนี่ยนะคะ ที่มีการให้ข้อมูลทั้งรูปภาพทั้งอะไรก็ตาม
ค่ะ
เขาให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ทางเขาเนี่ยดูแลอย่างดีแต่ถ้าจะทำนะ
อืม ค่ะ
มันเปรียบเสมือนว่าให้ของขวัญเธอ แล้วก็เอาคืน
ให้แล้วเอาคืนไม่ดีนะ อะไรประมาณอย่างงี้อืม
อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มันมีทั้งค่าเลี้ยงดู ค่ารักษา
ค่ะ
ค่าดูแลทั้งหมด จะเรียกร้องทั้งหมดเลยนะคะนี่ก็
อะ ใช่อันนี้ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็มันยังไม่ได้แน่นอนว่า
อืม ยังไม่แน่ค่ะ ยังไม่แน่
ว่าจะเอากลับหรือไม่เอากลับหรือยังไง
ก็เดี๋ยวเราให้เป็นเรื่องของทางรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานที่เขาดูแลตรงนี้ ให้เขาทำงานนะคะแล้วเราก็อาจจะมีการมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ ถูกต้อง อืม
นะคะ